เริ่มต้นการทำลานเล่นผ่านเวทีประชาคมระดมสมองในชุมชนร่วมกับผู้นำในชุมชนปัญหาเด็กในชุมชนเด็กติดหน้าจอโทรศัพท์ทีวี มีพัฒนาการล่าช้าบทบาทของอสม.ดูแลเด็กตามหลักการกินกอดเล่นเล่านอนเฝ้าดูฟันติดตามโภชนาการ ในเด็กชั่งน้ำหนักเด็กวัดส่วนสูงทุก3 เดือน พร้อมกับให้คำแนะนำผู้ปกครอง แนะนำการใช้คู่มือประเมินพัฒนาการเด็ก DSPM และส่งเสริมกิจกรรมลานเล่นใน ชุมชนโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
จากการที่ดิฉันเป็นพยาบาลในรพ.สต.รับผิดชอบงานอนามัยแม่และเด็ก เป็นผู้รับผิดชอบการตรวจประเมินพัฒนาการเด็กเป็นประจำทุกเดือนพบว่าเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการล่าช้าด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กสืบเนื่องจากผู้ปกครองไม่ให้ความสำคัญในการกระตุ้นพัฒนาการเด็ก เด็กโดยส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองให้เด็กดูหน้าจอโทรศัพท์มากเกินไป วันหนึ่งมากกว่า 2 ชั่วโมงส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการที่ล่าช้า เด็กปฐมวัยเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาที่สำคัญที่สุด เด็กวัยนี้จะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วทั้งทางด้านสมอง การใช้ภาษา ทักษะทางสังคม อารมณ์ และการเคลื่อนไหว การอบรมเลี้ยงดูเด็กในช่วงนี้จึงมีความสำคัญมาก เด็กในวัยนี้ต้องการการเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 จากบิดามารดาคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาบุคลิกภาพ อุปนิสัย และการเจริญเติบโตทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สมอง สติปัญญา และอารมณ์ ทำให้เด็กฉลาดคิดเป็นทำเป็น จากการลงพื้นที่พบว่าในชุมชนยังขาดอุปกรณ์ในการส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการเด็กในชุมชน งานวิจัยชิ้นนี้เป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research เพื่อพัฒนารูปแบบการดำเนินงานลานเล่นลานเพลินส่งเสริมพัฒนาการเด็กด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนประกอบด้วยผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่อบต. เจ้าหน้าที่รพ.สต.ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กปฐมวัย ตัวแทนพ่อแม่ผู้ปกครอง อสม.และปราชญ์ชาวบ้าน โดยใช้กลยุทธ์ของพิราบ มีการชักชวนพันธมิตรทุกภาคส่วน ในการวิเคราะห์สถานการณ์พบว่าเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการล่าช้าด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก ร่วมกับกำหนดแนวทางร่วมกัน มีการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนจากท้องถิ่นจากชุมชน โดยชุมชนมีการจัดหาอุปกรณ์ลานเล่นที่เป็นภูมิปัญญา เช่น การเล่นดิน เล่นทราย เล่นขายของ ม้าก้านกล้วย เจดีย์ทราย เดินกะลาขาถกเถก วงหัดเดิน และมีการเล่านิทานโดยปราชญ์ชาวบ้านผู้สูงอายุ มีการทำบันทึกข้อตกลงในการจัดทำลานเล่น มีการกำหนดมาตรการทางสังคม โดยการกำหนดขึ้นเองของชุมชน และมีการประกาศเจตนารมณ์การดำเนินงานส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โดยมี ทั้ง 12 หมู่บ้านลงนามโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย มีการกำหนดบทบาท การดำเนินงานภาคีเครือข่าย อบต.ผู้นำชุมชนร่วมกำหนดแผนการดำเนินงานประเมินผลและสนับสนุนพ่อแม่ผู้ปกครองมีการส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่บ้านและจัดหาอุปกรณ์สำหรับส่งเสริมพัฒนาการเด็กในลานเล่นและนำเด็กไปเล่นที่ลานเล่นลานเพลินเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทีมวิทยากรครูขอสม.มีการประเมินและกระตุ้นพัฒนาการเด็กเดือนละ1ครั้งโดยใช้คู่มือ DSPM ตลอดจนเป็นพี่เลี้ยงให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวรยามในดูแลเด็กในลานเล่นวันละ2คนสัปดาห์ละ2ครั้งชมรมผู้สูงอายุหรือป่าชาวบ้านมีการร่วมกิจกรรมเล่านิทานในลานเล่นลานเพลินสัปดาห์ละ1ครั้งผลการดำเนินงานด้านพัฒนาการเด็ก เด็กมีพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กสมวัยคิดเป็นร้อยละร้อย ผู้ปกครองมีความรอบรู้และเข้าใจสามารถประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้อย่างถูกต้อง ภาคีเครือข่ายในชุมชนมีส่วนร่วมตั้งแต่ร่วมกระบวนการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมระดมสมอง ทรัพยากร วัสดุอุปกรณ์ และการจัดเวรยาม ชุมชนเกิดการร่วมมือในการก่อตั้งลานเล่น สุดท้ายนี้ดิฉันใคร่ขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนช่วยให้งานวิจัยในครั้งนี้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน อสม.พ่อแม่ผู้ปกครองและภาคีเครือข่ายในชุมชน และที่จะขาดไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลยางศรีสุราษฎร์ ท่านสาธารณสุขอำเภอยางศรีสุราษฎร์ ผอ.รพ.สต.บ้านพังคี ทีมฟา และนักวิจัยครับยางศรีสุราษฎร์ทุกคนขอขอบพระคุณค่ะ